คุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่อนงรัตน์นะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุด ผ้าไหมลายแพรวาสีเขียวหัวเป็ด คุณลูกค้าขาหนึ่งเซตแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งเซตแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย วันนี้คุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดนะ คุณลูกค้าจ๋าผ้าตัดชุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายสวยๆ ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แถมให้ฟรี หนึ่ง ผืนค่ะ คุณลูกค้าขาไม่พอแค่นั้นเรายังมีริบบิ้นไว้อาลัยนะคะ แถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ชิ้นด้วยนะคะ ของแถมจะได้รับทั้งหมด หนึ่ง เซตแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วย ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะ คุณลูกค้าจ๋า หรือว่าคุณลูกค้านะคะ มีโทรศัพท์นะคะ ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์อีกเครื่องหนึ่งเนาะ มีโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณพี่จ๋า คุณพี่สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าผ้ามีหลากหลายเฉดสีแล้วก็หลากหลายลายมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะ สีเขียวหัวเป็ด เป็นสีเขียวเข้มที่มีความสวยงามคุณลูกค้าคะเป็นสีเขียวเข้มที่มีความสวยงาม คุณลูกค้าคะสวยค่ะใส่สบายนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้คุณพี่อนงรัตน์นะคะ รับทั้งเซตเลย รับทั้งเซตเลยบอกว่ารับนะคะ ผ้าไหมลายแพรวาสีเขียวหัวเป็ดด้วยได้เลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้มีผ้าตัดชุด อย่าได้ให้ลูกค้านะคะ ได้มีผ้าตัดชุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าผ้าลายแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาเราจะหาเสื้อใส่คุณลูกค้าคะถ้าจะหาเสื้อใส่ที่มีความ match กันประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คุณลูกค้าต้องซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะ ไม่งั้นนะเวลาคุณลูกค้าซื้อซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงใช่ไหมคุณลูกค้าก็ต้องไปหาผ้าที่จะนำมาตัดเสื้อแล้ว match กับนะคะผ้าถุงที่เรามีอยู่ดังนั้นค่ะ นุ่มก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราเอาแบบนี้ดีกว่า นุ่มจัดโปรให้เลย คุณพี่จะได้แบบว่ามีทั้งชุดเลยเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะได้แบบมีทั้งชุดเลย ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาเสื้อนะคะ ที่จะนำมาใส่กับผ้าถุงแบบเนี้ยดีไหมคะสวยสวยเลยก็คือแบบว่ามีความ match กันก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้เลยคุณลูกค้าค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือให้เลยนะสำหรับผ้าตัดชุดเซตนี้ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีเขียวหัวเป็ดเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบรูปแบบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราชุดไหนที่โดนใจคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้นะ งานสั่งตัดราคาค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้า